อนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลอูรักลาโว้ยบ้านเกาะจำ โรงเรียนบ้านเกาะจำ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลเกาะศรีบอยา อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ โดยมีว่าที่ร้อยตรีชนะโชติ วงศ์ชนะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ชุมชนบ้านเกาะจำประกอบไปด้วยชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม และกลุ่มชาวเลอูรักลาโว้ย ส่งผลให้ชุมชนบ้านเกาะจำประกอบไปด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลายและเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะศิลปะพื้นบ้านอย่างรองแงงบ้านเกาะจำ โดยที่โรงเรียนมีการส่งเสริมการเรียนรู้และการแสดงรองแงง โดยมีคุณครูนาฏศิลป์และตัวแทนจากชุมชนมาคอยสอนและให้ความรู้กับนักเรียน และจะมีการเผยแพร่การแสดงรองแงงชาวเลในหลายๆ โอกาส เพื่อเป็นพื้นที่ในการแสดงความสามารถของนักเรียนและเผยแพร่วัฒนธรรมรองแงงของชาวเลอูรักลาโว้ยบ้านเกาะจำ นอกจากศิลปะพื้นบ้านรองแงง โรงเรียนยังมีการส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรมในด้านอื่นๆ เช่น วิถีชีวิตการประมง ภาษาชาวเลอูรักลาโว้ย ซึ่งในปัจจุบันนี้มีคนที่สามารถสื่อสารภาษานี้ได้ลดลงไปทุกวัน ซึ่งทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรมเหล่านี้ให้คงอยู่ โดยมีนักเรียนเป็นคนรุ่นใหม่ของชุมชนบ้านเกาะจำ เป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมเหล่านี้ให้คงอยู่สืบไป